สบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ สบายดียามค่ำคืนพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแฮง บ่าวแพงสิพาพี่น้องออกจับกบ หากบก่อนพี่น้อง หาเหยื่อก่อนเนาะ พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ บ่ฮู้ว่าสิแหหรือบ่แหพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ได้ตก แฮง กบกบ นี่ เขียดโม่พี่น้อง เขียดอีโม่ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว หาอยู่หากินกับบ่าวแพงพี่น้อง เปื้อนเลยพี่น้องเปื้อนเลย ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็หาต่อไปพี่น้อง อาจสิมืดแน่ขอโทษขออภัยพี่น้อง นี่เจออีกแล้วพี่น้องกบกบกบ กบน้อยพี่น้อง นี่ กบน้อยพี่น้องนี่ การกบก่อนพี่น้องมื้อนี้ มาคนเดียวพี่น้อง อ๋อเจออีกแล้วพี่น้อง อย่าปากอย่าปากพี่น้อง ตัวใหญ่เติบตัวนี้ นี่ เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้ว อย่าปากอย่าปาก นี่ นี่บ่หม่อมพี่น้อง ตัวใหญ่เติบเนาะตัวนี้กบพี่น้อง เป็นกบ มือบ่แพงกับไว้จับเจือพี่น้อง นี่ กินป่นกบหน่อยพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่กินบ่แพงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เจออีกแล้วพี่น้องกบหน่อยกบหน่อยพี่น้อง นี่หมากตาลนี่ จับเอาเลยพี่น้อง อยู่ในนี่ นี่ ได้แล้วนี่ กบน้อยพี่น้อง หาเอาแถวนี่แหละ หมานๆ พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง อาจสิมีกบเฒ่าก็มี กบใหญ่จับยากครับพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกรินเนาะ ตกแล้วเช้าแนวนี้จับยากอยู่ เจออีกแล้วพี่น้อง อิหยังอันนี้ อ้าวพี่น้อง อิหยังนี่ จิหล่อ จิหล่อเพิ่นออกมาหยังพี่น้อง ยามกลางคืน จิหล่อก็ออกเนาะ ออกมาเป็นอาหารกบ เนี่ยพี่น้อง อยู่บ้านนอกคอกนากะหาเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดแบบนี้แหละเนาะ กินกบกินเขียด ประหยัดค่าใช้จ่ายเฮาเอง บ่ต้องไปซื้อกับข้าวหลาย เพราะว่าเงินก็หายากคุมื้อนี้ ไปพี่น้องไป เลาะไปเรื่อยๆ กับบ่าวแพง บ่าวแพงสิพาเข้าดอนพี่น้อง ดอนอาจสิมีกบเฒ่า หรือว่ากบใหญ่เนาะพี่น้อง ส่ำฝ่ามือนี่ก็มีได้ เข้าไปเบิ่งพี่น้อง ดอนนี่เนาะ บ่าวแพงเจอตาแล้ว เจอตาแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าตากบหรือตาเขียด ตาบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนำไปพี่น้อง นำไป ตาไป ตาหยังกันแน่ ตาหยังพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ ก่อนนะ ว้าว พี่น้อง แม่เต็มเลยพี่น้อง ลายทำทาย ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่คัก สุดยอดเลยพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ กบไปซ้ำบ่ทันพี่น้อง บ่ทันหม่องนั้น บ่าวแพงก็สิคอยคลานไปตามป่าพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้ว ตัวใหญ่หรือตัวน้อย เจอตาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แล้ว ได้อีกแล้วหนึ่งตัว อ้าวพี่น้อง จิหล่อยังเพิ่นมาออกกินยามกลางคืน จิหล่อก็ออกยามกลางคืนนี่ ปล่อยพี่น้อง ปล่อย โอ้ยพี่น้อง เจอตัวใหญ่พี่น้อง เจอตัวใหญ่ โอ้โห เบิ่งค่ะเบิ่งพี่น้อง บ่าวแพงสิเอาได้หรือสิเอาบ่ได้พี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง ใหญ่เติบพี่น้อง หางขาวมาบๆ เลย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ เรียบร้อยเนาะ อู้ ตัวนั้นไปเลย นี่ ไปแล้วพี่น้อง อู้ ใหญ่เติบพี่น้อง พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวสั่น พี่น้อง บ่าวแพงเจอตัวใหญ่ จะสิเอาได้หรือบ่ ตัวใหญ่ พี่น้อง พี่น้องในที่สุดบ่าวแพงก็จับได้ บักเอฟเลย นี่ จับได้พี่น้อง บ่าวแพงต้องหยุดกล้องซะก่อนเนาะเพราะว่าบ่าวแพงโดดใส่เลย โดดบึ๊บใส่เลยพี่น้อง มีแต่ขี้ต้มออกหลอกบ่าวแพงก็ได้ เสร็จพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ ได้ใหญ่2โตแล้วพี่น้อง หมานหมานหมาน สิพอป่นแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแพงก็มาไกลเติบแล้วพี่น้อง ผีสิบ่หลอกบ่าวแพงบ่ พี่น้อง มาผู้เดียวกลางทุ่งนา เข้าป่าพี่น้อง จะเจอผีไหมเนี่ย <laughs> ไปทางใดดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางที่ดีก็คือทางลาดยางเนาะ ไป ออกให้หน้า เข้าป่าบ่ได้พี่น้อง ย่าน ผี <laughs> เบาเล็ดเด้อพี่น้องเด้อ เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว โอ้ยเขียดโม่เขียดโม่ โอ้หลายโตเลย บ่เอาพี่น้องตัวน้อย บ่แพงสิเอาตัวใหญ่ นี่ เต็ดแล้ว นี่ โอ้หลายโตพี่น้อง คือมาหลายแท้ในหัวโพนพี่น้อง สงสัยมากินปูอัก ปีกกินตำกับตำหุงแน่ คูบฮอดบ่ถืออีกพี่น้องเอ้ย อ๋อเขียดขาค่ำ เขียดขาค่ำพี่น้อง นี่ เต็ดมะลิ นี่ พี่น้อง นี่เขามาแล้วพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ได้แล้วพี่น้อง นี่ เขียดโม่ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเขียดที่หน้าห้องแอ๊ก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  ถ้าเยื่องตามไหหน้าสิได้ตัวน้อยพี่น้อง ถ้าเข้าใกล้ป่าสิได้ตัวใหญ่เนาะเพราะว่า ฝนบ่ตกแห้ง กบใหญ่สิออกใกล้ป่าพี่น้อง แพงสิเข้าไปแคมป่าพุ่นแหละ จังสิได้ตัวใหญ่ ลุ้นไปนำกันเด้อทุกคน ลุ้นไปนำบ่าวแพง ผีหลอกบ่าวแพงครับ สิแล่นปบเอาล่ะพี่น้อง บ่าวแพงเจออีหยังคือขาวหมาบๆ คือขาวตอบ คักแท้ ตู้ เห็ด เห็ดหยังวะ กินบ่ได้ดอกพี่น้องบ่าวแพงคิดว่า ตอนนี้ครับ เข้ามาแคมป่าพี่น้อง เปลี่ยวซะเหลือเกินพี่น้อง บ่าวแพงสิเจอดีเขาอยู่บ่เด้เนาะ คันเห็นบ่าวแพงกันแลนได้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวแพงบ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพ่นอย่างเดียวพี่น้อง สปีดเต็มที่ถ้าเจอขึ้นมานี่ โอ้พี่น้องลาเจอแล้วเจอแล้ว กบหรือเขียดพี่น้องกบหรือเขียด เจอกบกับเจอเขียดบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แนมอย่าเจอผี <laughs> บ่แพงสิใส่เต็มสปีด นี่พี่น้อง โอ้นี่เขียดโมใหญ่ ปั๊บ นี่ อยู่แน่บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง ไปแล้ว เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว โมใหญ่เขียดโมใหญ่ นี่ อยู่คิงนิ่งพี่น้อง เรียบร้อย เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว หมานหมาน คลิปนี้ก็เป็นคลิปหาอยู่หากิน ก็สิให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นอนเอฟเพบอยู่ คุบเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ป่ากบเขียดหลายพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง กบ กบ ตัวบักใหญ่นึงนี่พี่น้อง นี่ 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 กบ ว้าว พี่น้อง นี่ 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 โอ้ ใหญ่เติบพี่น้องตัวนี้ โอ้ ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ ไปก็สิคุบเลยพี่น้อง นี่ ได้กบใหญ่อีกแล้วพี่น้อง นี่ หมาน หมาน หมานพี่น้อง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่ เขียดโม่พี่น้อง เขียดอีโม่ นี่ คุบเลยพี่น้อง คุบเลย เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว เขียดอีโม่ ปึ๊บ นี่ แพงก็อยู่กลางดอนผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกเสียวสันหลังแล้ว เอ้าพี่น้อง มาฮอดนี่เวลามันยาวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ยาวสมควร ยาวเติบแล้ว บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง